ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรแห่งฝันร้ายอันเป็นนิรันดร์ เกมไรอะในวันนี้พวกเรา Game's On ขอนำเสนอเกม Roguelike RPG Turn-Based ที่มีกราฟิกน่ารักน่ารักกับเกม Crown Trick ในเกมนี้เพื่อนๆจะได้ร่วมผจญภัยไปพร้อมๆกับสาวน้อยเอลลี่ และคราวมงกุฎแสนลึกลับที่จะคอยนำทางเพื่อนๆท่องไปในอาณาจักรแห่งฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุดแห่งนี้ จุดเด่นของ Crown Trick ก็คือ ระบบการต่อสู้แบบ Turn Based เปิดโอกาสให้เพื่อนๆสามารถใช้ความคิดวางแผนการต่อสู้ได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ตัวเกมยังมีระบบ Blink ที่จะช่วยเพิ่มลูกเล่นให้กับเกมได้ดี เพราะระบบนี้จะทำให้ผู้เล่นหลบท่าต่างๆของศัตรูที่กำลังโจมตีเข้ามาราวกับเกมแอคชั่นไม่มีผิด ด้วยตัวเกมที่เป็นสไตล์ roguelike ทำให้แผนที่ในเกมนี้จะถูกสุ่มขึ้นมาใหม่ตลอด การลงไปในฝันร้ายหรือ dungeon ในแต่ละครั้ง ก็จะเจอกับศัตรู ปริศนา และทางที่ไม่เหมือนเดิม เรียกได้ว่าเริ่มเกมแต่ละรอบก็จะได้ปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่นตามไอเทมที่ได้ทุกครั้งไป พูดถึงไอเทมต้องบอกตรงนี้เลยว่า ในเกมนี้เราจะไม่มีไอเทมหรืออาวุธประจำตัวใด ๆ อุปกรณ์และของสวมใส่ทุกอย่างจะถูกสุ่มขึ้นมาใหม่ทุกครั้งที่เข้าสู่โลกแห่งฝันร้าย และจุดเด่นอย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ บอสสุดท้าทายที่มาพร้อมกับวิธีปราบที่แตกต่างกัน เพื่อนๆจะต้องหาวิธีรับมือกับบอสต่างๆ ตามสถานการณ์และอุปกรณ์ที่มี หากถึงห้องบอสเมื่อไหร่ ไอเทมและอุปกรณ์ดีๆยังไม่พร้อม ก็เตรียมปวดหัวกันได้เลย คราวทริกสำหรับผมเป็นเกมที่สนุกและท้าทายในเวลาเดียวกัน แม้ตัวเกมจะเป็น Turn Based แต่ก็เป็น Turn Based ที่ทำออกมาได้ดี และไม่น่าเบื่อระหว่างการเล่นแม้แต่นิดเดียวสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ เกมนี้สามารถเล่นได้บน Nintendo Switch, PlayStation 4, Xbox One, Xbox Series X และ S สำหรับชาว PC ก็สามารถหาเกมนี้มาเล่นได้ผ่าน Steam ในราคา 420 บาท Xbox Application ในราคา 699 บาท หรือจะเล่นผ่าน Xbox Game Pass ก็ได้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา Game's On ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ